ဟန်စနီကောဇာနေငတရင်စောမရာစောချီစုပါဒန်စီလာဘွေနီတနာလွေနုချီစုနေငခော့ပွေတန်မုနိခေဘောအခါနာနာကိုဘွေမြတ်ဖရာဩနထယပံကြလွန်ဘွေရဟန်သံခာကပ်လူချုံဒဲန်စောมโอซอมป่าตอมแค่พ่อยที่ลมที่ขวะกะกยะล่อนปอยกยะบริษัทพงแต่จากะชุมแดนหันอาหาระพงแดงมาลุยดานะกุโสจากะกุโสคำทุเลยสรณกุงสมปางัดปาศีลาอาคารอนากุโสโกเบจาซีอีหอเลยเพเดิงเดิงพรังพรังหำบองจุมจุมแต่งขี่ปะตราโตตรามีในไหมเนาะอาเกียวบิวตอมคุณตันสุริยะจันดาลือมุนีพวาแต่งอ่อนเทอเลยมุนีเคอปโอมาอันเทอเลยมุนีเคอปโอนาวมาหันสนิโยนาวก็เปอร์ซีคุณตันสุริยะจันดาแกจูอันนี้แต่งต่อนิตกาโคมูซีมาเลยปล่อยมุนีเคอปโอคุณตันสุริยะจันดาโจอคิงกาละนาวก็เปอร์จเนียคุณนำโกแตงเท่งทามเพอางานิโปเจอคือภาษาศาสนาอเรพงคุณตานสุริยะจันดากะเท่งทามอเติงเจอคือเรราแต่ทางโทภาษาศาสนาเรราแต่ทางโทคำเรทีเรจะแต่งอภะป้องจุมแต่ทางโทแต่งตะหุ่นเห่าแกจูตางาคุณตานสุริยะจันตาพรอแค่คุณตานสุริยะจันตาแกจูอันเนแต่งคุณตานสุริยะจันตาลือพวานีเดนศีลาบวยโยอ่อนท่อเลยมุนีเคอปโอนาวมะโลสิโยอาธมากะอองอาเมียกะเนกซักเนกซักอีดอมจื้อคือธรรมาอาเมียธรรมาอามินก็อุ้ยแต่อุ้ยอีดอมธรรมาอาเมียเวภวะกโตตักอีแต่นาวอาเมียกโตตักอีแต่นาวโตตักอีดอมคำเรทีเรธรรมาอาเมียพงกวยกวย ပေလိုမာစုကျွခုธรรมาပေမာစုธรรมาအမြနာအဘွေအန်ထောက်ခန်တဲ့ အမင်เอาทั้งเสียเอาไก่ชายจือจือเดียนี่เบพระโหสิคาแต่เอารูปามสีรติเมสานัมนามโกตามนาสีรติรูปามสีรติเมสานัมนิโลสีอรุขันธานาတဲ့အဖရာဒာအဖရန်ဒာအကိုင်ဒာအတဝိဒါအထုမာဒာနာမကောတံကွဲတအမင်အကုံစိခာအကမာစိခာธรรมအမြာคำลองที่ลองอกุงแกจูพงเนานาสีรติตพระดาเต้าตะไก่ดาเต้าตะโทมาดาเต้าเงาในนอเติงคุณตานสุริยจันตาก็เปิ้เวเวพระมาสิขางานิปโอคำสาธิสาเจอเครีภาษาเรศาสนาเรแต่งเวเวพระแต่เท่าดุมแต่อามีนาเอาไก่นี่กาเนาลุ่มบกาหันสนีโยอกิองปิ้วตอมนี่ตะกาลงตะกามาสีมาเคอมือนี่ปโอแต่งต่อบักตะช้างเทก็ไม่เกือเกือนอสเนเนาะอากิโอแกจูปิ้วอากิองคราหัสนีบจางสีอีใครเน่เลยเพเอ็นเอ็นเบบจางสีแต่นาวนี่ตะกาลงตะกามาสีแต่นาวปอแสงทวาสุปโอนาวเทงทามบาตาวนภาวะตาวนเอาแต่เมียวสมงตาวนเอาแต่เมียวตาวนก็ไม่เมียวนาวภาวะตาวนก็โรนาวแต่ลิกเงาทุงกะนีสุงมะภาวะตาวนเกแต่ลิกพอแสงทว่าสิปโอโลเมียวแต่สอนบาลิกปโอแต่นามาหาสนีโยนาวก็ลงกมาสิสีแลนดาแลนลิกปโอนี่ปล่อยไซบกชะแค่เพแต่เต็มในจันยามือนี่คือปโอเออนาวนาวเนาะทิ้งแค่นี่ลิกแต่มวยมวยเงาปโอเงางว่าแต่ด่าแค่บาแต่ลิกอโกนาวแต่เต็มนี่ตอนลิกปโอแต่งต่อพอทิ้งลิกแต่เงาแต่เอาเลือกาอาทิ้งโกนะเอาป้าแล้วนาวสนะ လိငေါအမိုင်စုံထူ ทิ้งแค่นี่เจอคือเดเลทุงจำนี่โพทองบองตุริยาพงดงแค่สูงปิ้วแค่หนาวแต่ทวาเดียนี่ภาวะตาวนตะเมียวลิเงาทุงกะกะปะทอปโอแต่ก่อนกะแค่ปโอความลา นาวนะเฮภาวะตาวนภาวะตาวนก็โรนาวทิ้งแค่นีลิกส่วนดาดาแค่นีลิกทิ้งแค่นีลิกส่วนดาดาแค่นีเงาดอกแค่นีเงาทิ้งแค่นีโปทงมองตุริยาทิ้งแค่ก่อนกะแค่นีโปความลา นาวลิ้นเมียวนาวโปภาวะตาวนลิโยลิ้นเมียวปอนนี่ตะกาโลตะกามาสิสูงปิ้วแค่แต่ภาวะตาวนเกแต่อานาถือสมเมงตาวนก็โรนาวเจอคืออาแรงคุมทิ้งเซนสมเมงตาวนเกปอแสงทวาสือปโอก็โรนาวแต่นี่ปโอโลเมียวเพนี่ก็ตีนข้างปโอโลเมียวเพนี่ก็โตตากปโอโลเมียวเพนี่ก็ทางโทปโอโลเมียวเพนี่ก็ทางเสียปโอโลเมียวแม่งาเมตตาเพก็เปบามุนนี่ปโอกุงเสขาเพนี่ก็แทะเพอบามุนปโอกุงเสกาเพนี่ก็ทางโทปโออเจอกโรนาเอาบาปโออเจอพงกโรนาอทิ้งแค่นี่ปโอรับราทิ้งเพแค่นี่ปโอเลิงบูมุทิ้งเพแค่นี่ปโอยิงเงเรนามะกะลงกะมะสิกะพ่อยแล้วสื่อปโอเจอคืออเจอแต่นาวกะลงกะมะสิกะพ่อยแล้วสื่อปโอลิกลายตอมยิงเงเรอเจอแต่นาวกะลงกะมะสิกะพ่อยแล้วสื่อปโอเจอคือภาษาศาสนาทิ้งตีเรอเจอปโอลิสันตึกอเจอปโอมูอเจอจ้าแตงอาเจอนี่นอจ้าพงเพนี่ก็ตีนเพนี่ก็ขังอุ้ยอาเจอเนเพนี่ก็อาแท่งแท่งคุมธรรมาเพนี่ก็อองเมียงอาเจออาแรงเพนี่ก็ตะล่าเออนี่นอจ้าแต่กะลงกะมาสิทิ้งมาอาเจอธรรมาไม่เอาแต่อ่อนใกล้ลำอ่อนใกล้ป่าธรรมาอ่อนใกล้ช่องอาเมียธรรมาลุยบาเออนี่เราจ้านะฮะทิ้งเจอคืออาแรงนาวมามินทิ้งเจอคืออาแรงนาวสมเมงตาวนเกนาวมาเจอคืออาแรงคุมทิ้งแสนสมเมงตาวนเก ဟန်စနီယိုနော ကလုံးကမစီကမာပွယ်မွနီခေပိုယိုနော ပွယ်တမျိုးလုံးကရိုနောကရိုလကီနေနောတဲ့ထင်းခလိတဲ့မွေမွေထင်းခငေါတဲ့မွေမွေထင်းခဒလိထုံจำทิ้งขนี่โปอากอนอากะทิ้งขนี่โปหลังบูมุสัมเพบาลิอองชูบงแต่ดอทิ้งบ้านี่โปปิญญาเรปิญญาเรโตตักทั้งโทมุเพเนก็เชอมุนเออกะทิ้งเลยกะแรบเลยนี่เราจ้าแต่มวยมวยก็เปิ้นเอามาบากตะเกะแทะจะเนี่ยงัดเกะสู้เกะเราเสน่บากตะเกะแทะยังก็ไม่เกะเนาะนาวมาโปเจอเคอาเจอมือนี่คือโปนี่อยู่จ้าเนาจุ่มเนงจุ่มเนงเพกะกายมุนเอาโลมาเลยเอออาเกียงปิวตอนมือนี่คือโปแต่งแต่อันนี้อยู่นาวดานะกุโสเตทวาจากะกุโสเตทวาศีละกุโสเตทวาก็อ่อนงาซาเนาโปแบ่งกมะกุโสเตทวาภาวนากุโสเตทวาเลิงบูมุอาแรงเออนี่เราซาพงแต่กุโสตราพงเราอาทวาอาตานนอมะก็เปื้อจันมามือนี่คือโอแต่งตะกะทิ้งเลยเจอคือเรรางัดแค่สู่แค่กุโสตรากะถวานี่อยู่จ้าพงหนาวนี่โอมิวซาอาตาขามสามุเพเนกะถวาตะเซเซนี่โอคำที่เพเนกะงิมขามตะเซเซนาวลุมกานิกปันงิมขามมุแต่เพเนนี่ซ้อนที่กะละบยอเอาโลชุตองได้นาวบังอาบราก็เปิ้นอมาบจางซีสอนเพชงาแต่งเดเงาชุตองอยู่ตะกาลงตะกามาซีรอดรอนสว่างปังอาบรากุโสมาบามิวสาตาขามซาสีสอกุโสมาบามิวสาตาสายาสีสอกุโสมาบามิวสาตาขามซาสีสอนิพพานงิมคำนิพพานงิมคำข้ามงิมคำละวางแมนสอ နိဗ္ဗာန်ငိမ်ချမ်း ခမ်းငိမ်ချမ်း လဝางแมนสะออ နိဗ္ဗာန်ငိမ်ချမ်း ခမ်းငိမ်ချမ်း လဝางแมนสะออ เออหันสนีอากยอมปิวตอมมือนี่คือปโอแดงมือนี่คือปโออาคันอนาโกกะลงกะมาสิกะทิงเนี่ยลิกกะทิงเนี่ยเงากะทิงเนี่ยอาทุงเดเลกะทิงเนี่ยเจอคือก่อนกะมุคอมลากะทิงเนี่ยนี่ปโอลังบูมุกะทิงเนี่ยนี่ปโอปิญญาเรกุโสตราพงแต่นาวกมาบาดานะศีลภาวนาเวยาวิจ อปสายนะจะแต่งกุโสกุเจอกุเมียวพงแต่หนาวก็ลงกมาสิอัตวะเพนกละอีโยโยเพนกละอีเมืองเมืองสะมักตราพงยันเนกปันคำสาปังอาปรากุเนตราโกนาตกาลงตกามาสียาโลอาตบุโคตมุตพงอาลงตีนหย
သာဓုသာဓုသာဓု။